ครับ สวัสดีครับ ตอนสายๆ พี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ในประเทศครับ FC พี่น้องฝั่งซ้าย สปป.ลาว FC ทั่วโลกครับ เอา มื้อนี้ก็มาคุยกันเล็กๆ น้อยๆ เนาะ เฮ็ดคลิปสั้นๆ ครับ มาพบพี่พบน้องครับ ก็คือเก่าพี่น้องครับ ก็มาคุยเรื่องครับ ซิงเกิลของน้องอยากมีผัว ต่าย เพชรสมร พี่น้องครับ ฝากพี่ฝากน้องครับ ในการกลับไปดันยอดวิวซอยกันเด้อพี่น้องครับ ครับ ฝากพี่ฝากน้องครับ ทุกท่านเนาะ เป้าหมายเฮาพี่น้องครับ ครับ ปล่อยตั้งไป 100,000 วิวครับ อีก 2-3 เดือนก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ก็อยากเห็นครับ ยอดวิวครับพี่น้องครับ 100,000 วิวเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ มื้อนี้ก็เป็นวันอังคารพี่น้องเนาะ อากาศทางขอนแก่นก็ถือว่าฮ้อนคือเก่าแล้วพี่น้องครับ ร้อนครับ อากาศกำลังฮ้อนคือเก่าพี่น้องครับ ก็ถือว่าครับ รักษาเนื้อรักษาตัวเด้อพี่น้องเด้อครับ ก็ถือว่าขอบคุณอย่างสูงครับ ก็เน้นไปเรื่อยๆ ครับพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าขอบคุณพี่น้องครับที่จองเสื้อครับ มิตรภาพสองฝั่งโขงมาครับ ครบแล้วพี่น้องเนาะ รอพี่น้องครับ ทยอยโอนเงินเข้ามา สิจองไปแล้วครับ แต่ส่วนเงินต่างๆ นั่นก็เว้ามาหลายมื้อพี่น้องเนาะ ส่วนหนึ่งครับ หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วครับ เฮาก็ไปถวายครับ ณ วัดบ้านสิขึ้นเหนือครับ ร่วมทำบุญพี่น้องเนาะ ครับ ส่วนที่เหลือเท่าไหร่ก็สิมอบให้ต่าย เพชรสมรไว้ใช้สอยครับพี่น้อง ถือว่าขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ทักทายกันไปเรื่อยๆ พี่น้องคุยกันไป ก็ฝากพี่ฝากน้อง FC ทุกท่านเนาะครับ FC เป็นสปอนเซอร์กับเพลงน้องอยากมีผัว ต่าย เพชรสมร มาร่วมกันครับพี่น้อง ถือว่าขอบพระคุณครับ ครับ เพราะหลังจากเฮาเข้าห้องอัดตั้งวันที่ 18 ครับเนาะ 18 มกราคมครับ 2568 มื้อนี้ก็ถือว่ามื้อนี้วันที่ 10 พี่น้องเนาะ วันที่ 10 ครับ ก็ถือว่าครับ ก็เป็นเวลาครับเดือนกว่าแล้วพี่น้อง เดือนเศษๆ นี่ก็อยู่ 13,700 กว่าวิวพี่น้อง ก็ถือฝากพี่ฝากน้องครับ ซอยดันยอดวิวเด้อพี่น้องครับ ซอยกันไปครับ เป้าหมายครับ ขอจะ 100,000 วิวพี่น้องครับ ก็ถือว่าขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ เราก็ทักทายกันไปเรื่อยๆ พี่น้อง ทักทายกันไป มื้อนี้บรรยากาศ อากาศด้วยความร้อนน่าจะร้อนอบอ้าวแน่นอนครับ ขณะมื้อเช้าก็ถือว่าแดดจ้าพอสมควรพี่น้องครับ แดดจ้าพอสมควร ก็ถือว่ารักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อครับ ซอยกันไปดันยอดวิว ซอยกันพี่น้องครับ ก็ถือว่าอากาศครับมันก็ร้อนจักหน่อยครับ ก็อย่าไปออกแดดครับ ช่วงนี้ผมก็อยู่ในระหว่างพักผ่อนนะครับพี่น้องครับ หลังจากไปหาหมอมา กลับไปเลเซอร์ตามาครับพี่น้อง ก็ถือว่าอยู่ในระหว่างพักผ่อน สายตาก็บ่ได้ไปไสพี่น้องครับ ก็ย่างไปตลาดซื้อกับข้าวกับน้ำมากิน ก็อย่างอื่นก็บ่ได้ไปครับ กอล์ฟก็ได้ไปออกรอบพี่น้องครับ ถุงกอล์ฟก็จอดไปนะพี่น้องเนาะ ครับ พรรคพวกก็ชวนมาอยู่ ต่อไปวันใดพี่น้องครับ เราต้องรักษา สุขภาพเฮาก่อนครับพี่น้องครับ ขอบพระคุณพี่ ขอบพระคุณน้องเป็นอย่างสูงครับที่ให้การครับสนับสนุนเนาะ ดันยอดวิวซอยกันครับ น้องอยากมีผัวของต่ายเพชรสมรไปก่อนพี่น้องครับ กับเพลงซิงเกิลต่อไป มิตรภาพสองฝั่งโขงนั่นก็รอพี่น้องเนาะ รอจังหวะครับ ดันเพลงนี้ครับ ดันเพลงครับของน้องอยากมีผัวไปก่อนพังๆ พี่น้องเนาะ ในส่วนนั้นก็ให้ลูกให้เต้าเพิ่นฝึกซ้อม ให้มันได้ออกมาดีๆ ก่อนพี่น้องจั่งค่อยว่ากันครับ ก็ถือว่าขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับพี่น้องครับ เราก็ทักทายกันไปเรื่อยๆ พี่น้องเนาะ ขอบพระคุณครับ ก็ถือว่ามื้อนี้มาทักทายฝากพี่ฝากน้องครับ สนับสนุนครับ กาแฟคั่วหม้อดินครับ เสือบายวันม่วนพี่น้องครับ นี่เป็น อันนี้แบบเม็ดพี่น้องเด้อครับ 250 กรัมพี่น้อง ราคาถุงละ 150 คะแนนเนาะพี่น้องครับ มีสองแบบครับพี่น้องครับ แบบหนึ่งกะอีกแบบหนึ่งแบบบดพี่น้องครับ แบบบดกับ 250 กรัมเช่นกันครับพี่น้องครับ ก็ถือว่าราคาก็ถุงละ 150 คะแนนเช่นครับ สี่ถุงขึ้นไปครับ บ่ได้เสียค่าส่งเด้อพี่น้องเด้อครับ ก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเป็นอย่างสูงครับ ที่ให้การสนับสนุนเนาะครับ กาแฟคั่วหม้อดินเสือบายวันม่วนมาตลอดครับ ก็ถือว่าขอบพระคุณพี่ ขอบพระคุณน้องเป็นอย่างสูงครับ เอา เฮาก็ทักทายกันไปเรื่อยๆ พี่น้อง ทักทายกันไปโดยบรรยากาศแดดฮ้อนจักหน่อยครับ ถือว่าทุกที่น่าสิร้อน ฮ้อนนำกันพี่น้องครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ครับ ก็ถือว่ามันจะเข้าเมษาเนาะครับ มีนาเมษาครับ มันต้องฮ้อนแน่นอนครับพี่น้องครับ ต้องร้อนแน่นอน ก็ถือว่าขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเป็นอย่างสูงครับ ที่ให้การสนับสนุนครับ ผลักดันยอดวิว น้องอยากมีผัวต่ายเพชรสมรนะพี่น้องเนาะ ก็ช่วยกันไปครับ ได้ 13,700 กว่าวิวครับพี่น้องครับ ดันครับ เป้าหมายเฮาขอจักแสนหนึ่ง 2-3 เดือนบ่มีพี่น้องครับ ขอให้เห็นแสนเด้อพี่น้องครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับทุกท่านเนาะ ที่ผ่านมาที่ร่วมสนุนตั้งเป็นมาลัยหรือของขวัญปีใหม่ครับ ในการเข้าหัดเพลงน้องอยากมีผัวพี่น้องครับ ก็ถือว่าขอบพระคุณพี่ ขอบพระคุณน้องเป็นอย่างสูงครับ เนี่ยก็ทักทายกันไปเรื่อยๆ ครับ มาพบพ้อจะเฮ็ดคลิปสั้นๆ พี่น้องเนาะ เพราะที่มื้อเช้าบ่ได้ขึ้นไลฟ์สดกับน้องเต้ เพราะว่าบ่ค่อยสบาย เป็นมึนๆ หัวพี่น้องครับ เป็นหวัดครับ อากาศเปลี่ยน จากอากาศเย็นๆ 2-3 มื้อฝนตกกลับมาฮ้อนปุ๊บ 2-3 มื้อ ก็ถือว่าร่างกายปรับบ่ทันพี่น้องครับ ก็ถือว่าเฮาก็พักผ่อนไปเรื่อยๆ ก็ทักทายพี่น้องกันไปเด้อพี่น้อง ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ กำลังใจพี่น้องครับ กำลังใจครับ ผมครับ ในนามนายห้างเสือบายวันม่วน อินเตอร์เทนเมนต์ครับ ผู้ผลิตกาแฟคั่วหม้อดินเสือบายวันม่วน ก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเป็นอย่างสูงครับ ที่ให้มาการสนับสนุนกาแฟ เข้ามาดันยอดวิว น้องอยากมีผัวพี่น้อง ก็ถือว่าขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ เฮาก็ทักทายกันไปเรื่อยๆ พี่น้องครับ ทักทายกันไปเรื่อยๆ กับสุขภาพครับ เริ่มดีขึ้นพี่น้อง มื้อเช้ามึนหัวก็ได้กินยาไปแล้ว ช่วยความดันเนาะพี่น้อง ก็มีโรคความดันกับผู้เฒ่าเนาะ ก็ถือว่าขอบคุณเป็นอย่างสูงครับพี่น้อง ถืออาการดีขึ้น กินข้าวกินยาครับ กินกาแฟไปแล้วก็ถือว่าซื่นมาแล้วพี่น้องเนาะ ถือว่าขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ก็ทักทายกันไปเรื่อยพี่น้องครับ ก็มาขึ้นมาครับ เฮ็ดคลิปให้พี่น้องดันยอดวิวด้วยกันนะพี่น้องเด้อ น้องอยากมีผัวครับ ต่ายเพชรสมรพี่น้องครับ เดี๋ยวนี้ 13,700 กว่าวิวแล้วพี่น้องครับ เอา ดันเข้าไปเรื่อยพี่น้องครับ ให้มันเห็น 10,000 ครับ 14,000 เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ได้บ่เนาะพี่น้องครับ เอา ฝากพี่ฝากน้อง ช่วยสนับสนุน ช่วยดันผลักดันครับ ให้กำลังใจกับต่ายเพชรสมรพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าขอบพระคุณพี่ ขอบคุณน้องเป็นอย่างสูงครับ เขาก็มาเชียร์กัน ซอยผลักดันเด็กน้อยเพิ่นพี่น้องครับ จากบ้านสะกึ่นเหนือครับ เมืองจำพรพี่น้องครับ แขวงสะหวันนะเขตครับ สปป.ลาวเนาะ เขาก็ทักทายกันไปครับ มาเฮ็ดคลิปสั้นๆ หลังจากบ่ได้ขึ้นครับ ไลฟ์สดกับน้องเต้ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดคลิปสั้นๆ ให้พี่น้องครับได้ติดตาม ได้คอยปั่นยอดวิว มากระตุ้นในการขึ้นมาปั่นยอดวิวซะครับพี่น้องครับ น้องอยากมีผัวครับ น้องอยากมีผัว ต่ายเพชรสมรพี่น้องครับ ต่ายเพชรสมรเนาะ ก็ฝากพี่ฝากน้องครับพี่น้องครับ เอา ก็ถือว่าเฮ็ดคลิปสั้นๆ ครับ ไปส่ำนี้ครับ ซุมื้อครับ มากระตุ้นพี่น้อง เข้ามากำลังใจกับต่ายเพชรสมรเนาะ ก็ถือว่าขอบพระคุณพี่ขอบคุณน้องเป็นอย่างสูงครับ เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องเนาะ คลิปสั้นๆ ครับ สวัสดีครับผมครับ